คอนซาโดเรซัปโปโรตกลงขายชนาธิป สรงกระสินธ์จองทัพทีมชาติไทยในราคา สามล้านห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ซึ่งตามกฎการซื้อขายของทางเจลีกนั้น หากสโมสรรับเรื่องค่าตัวแล้ว สามารถให้ทีมยื่นซื้อเปิดการเจรจาค่าเหนื่อยกับผู้เล่นได้ทันที ซึ่งทุกอย่างก็ปิดดีลลงเรียบร้อย การขายครั้งนี้ ชนาธิปอยู่ในโฟกัสของแชมป์เจลีก สี่ สมัยมาสองฤดูกาล ประกอบกับเพิ่งเสียเรโอฮาตาเตะไปให้กับกาสโกเซลติก อีกทั้งมีรายงานว่าดีลนี้คุยจบแล้วกับที่ราคาที่กลายเป็นแข้งประวัติศาสตร์ของไทย ซึ่งอีกปัจจัยที่ทำให้คอนซาโดเล่ยอมขาย เนื่องจากสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น เพราะการที่ญี่ปุ่นปิดประเทศจากพิษโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ทำให้มูลค่าการท่องเที่ยวสูญเสียหลายแสนล้านเยน จึงเป็นเหตุให้พวกเขาตัดสินใจขายชนาธิปเพื่อแลกกับค่าตัวมหาศาล ยังมีรายงานเพิ่มอีกว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ สิบสอง มกราคมนี้ และมีโอกาสได้ใช้เบอร์ สิบแปด ที่ว่างอยู่ในปัจจุบันของยอดทีมแห่งคานางาวะ ไม่เพียงแค่นั้น ค่าเหนื่อยของชนาธิปยังดีดเพิ่มขึ้นไปอีก หลังจากปัจจุบันตกอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งคาดว่าทีมใหม่จะให้ หนึ่งล้านแปดแสน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ไม่รวมโบนัสต่างๆ และจะทำให้เขาได้ร่วมงานกับเรอันโดน ดามิเยา คู่หูจากเกม พับจี ตลอดจนอากิฮิโร่ อิเอนาเกะ นักเตะยอดเยี่ยมเจลีกปี สองพันสิบแปด ซึ่งชนาคุงติด สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยในปีนั้น ประธานคอนซาโดเล่ยืนยันปล่อยชนาธิปให้กับฟอนตาเล่แล้ว หลังจากมีกระแสข่าวว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์เตรียมย้ายออกจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปร่วมทีมคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เจลีก สี่ จาก ห้า สมัยหลังสุด ล่าสุด สื่อท้องถิ่นของฮอกไกโดรายงานว่า โยซิกาสึโนโนมุระ ประธานสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร ยืนยันผ่านสถานีวิทยุฮอกไกโดว่า ได้ตกลงขายชนาธิปไปอยู่กับฟอนตาเล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงการยืนยันอย่างเป็นทางการของทั้งสองทีมเท่านั้น ด้านฟุตบอลไทยรายงานว่าฟอนตาเล่เพิ่งขายเรโอฮาตาเตะ มิดฟิลด์ชื่อดังไปให้กับเซลติกในสกอตแลนด์ จึงต้องการดึงชนาธิปไปทดแทน มูลค่าในการย้ายทีมครั้งนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ชนาธิป สรงกระสินธ์เปิดใจครั้งแรก ย้ายซบคาวาซากิฟอนตาเล่ ทีมแชมป์เจลีกจริง ค่าตัวน่าจะเกิน หนึ่งร้อย ล้าน แต่บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ชี้กดดันแน่นอน เพราะการย้ายทีมต้องไปเริ่มปรับตัวใหม่ ตามที่สื่อญี่ปุ่นรายงานว่าโยชิคาสึโนโนมุระประธานสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรต้นสังกัดของชนาธิปสงกสินเปิดเผยผ่านรายการวิทยุของฮอกไกโดว่าตอบตกลงเรื่องการปล่อยชนาธิปสงกสินไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เจลีกสี่สมัยในห้าฤดูกาลหลังสุดแล้วเหลือแค่การยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองทีมเท่านั้น ล่าสุดชนาธิปสงกสินให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวในงานแถลงอะคาเดมี่แสนสิริว่า ส่วนตัวยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับคอนซาโดเร่และฟอนตาเล่ ที่ผ่านมาคุยกับตัวแทนเท่านั้น ทราบว่าฟอนตาเล่ติดต่อมาหลังจบเกมรอบรองซูซูกิคัพแต่ยังไม่ได้ตกลงรายละเอียดเพราะจะมุ่งมั่นกับทีมชาติไทยก่อน ส่วนเรื่องค่าตัวยังเปิดเผยไม่ได้แต่ก็น่าจะร้อยล้านบาทขึ้นไป ซึ่งรายละเอียดต่างๆคงไม่ใช่ตนเองที่จะต้องมาเปิดเผย และขอบคุณทุกแรงผลักดันตั้งแต่เยาวชนเริ่มจากคุณพ่อก้องภพและบีซีเทโรเมืองทองและที่ขาดไม่ได้คือคอนซาโดเล่ที่ทำให้ตนมีคุณค่ายิ่งขึ้น ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงประเด็นกดดันหรือไม่ในการย้ายไปอยู่กับแชมป์เจลีก ชนาธิปกล่าวว่าการย้ายไปอยู่ที่ใหม่ต้องกดดันเป็นเรื่องปกติแต่ผมต้องพิสูจน์ผลงานเช่นกันเพื่อตอบแทนความไว้วางใจและต้องทำงานให้หนักมากขึ้น สำหรับชนาธิปจะเดินทางกลับญี่ปุ่นวันที่สิบห้ามกราคมและรับการกักตัวก่อนเข้าร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ช่วงปรีซีซั่นต่อไป คุณพ่อของยอดแข้งกัปตันทีมชาติไทยเผยผ่านเพจบีบางปะกงถึงข่าวการเตรียมย้ายทีมของลูกชายที่กำลังถูกจับตามองในการย้ายจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่ โดยยอมรับว่าเซอร์ไพรส์กับข่าวนี้เพราะส่วนตัวสาบานได้เลยว่าไม่เคยล่วงรู้มาก่อนจนเมื่อวานนี้ได้คุยกับล่ามส่วนตัวของเจเพื่อจะถามโครงการที่จะเอาเด็กไทยไปฝึกกับซัปโปโร ล่ามส่วนตัวก็ได้เงียบไปและบอกว่านี่พ่อยังไม่รู้หรือว่าเจกำลังจะย้ายไปอยู่กับฟอนตาเล่ ตอนนี้ผมกำลังเคลียร์สัญญากันอยู่ผมก็เลยถึงบางอ้อว่าที่ก่อนหน้านี้เจเคยส่งไลน์กลุ่มของครอบครัวมาบอกตนตอนยังอยู่สิงคโปร์ที่ทำศึกซูซูกิคัพว่า หลังปีใหม่จะมีข่าวดีข่าวใหญ่ของบ้านเรา มันคือแบบนี้นี่เองขนาดผมเป็นพ่อเองก็ยังไม่รู้สักนิด เมื่อวันก่อนได้พาเจไปไหว้พระแถวบ้านซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปรยว่าปีนี้อยากได้แชมป์เจลีกและคว้า เอ็ม วี พี สักครั้ง ซึ่งผมเองยังคิดในใจว่าฝันไปหรือเปล่าเพราะถ้าซัปโปโรแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้แต่มาถึงบางอ้อว่าเจหมายถึงจะย้ายไปอยู่กับทีมแชมป์อย่างฟอนตาเล่ถึงได้เข้าใจ สำหรับพ่อก็คิดว่าเหมาะสมแล้วเพราะเจเขาอายุ ยี่สิบแปดกำลังอยู่ในช่วงพีคที่สุดของการค้าแข้ง ความจริงอยากให้เจย้ายไปเล่นในยุโรปสักครั้งแต่ดูแล้วไม่น่าเหมาะเพราะมีอุปสรรคในเรื่องรูปร่างที่ตัวเล็กเกินไป เล่นกับทีมแชมป์เจลีกนี่แหละจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกันมากเพราะตอนนี้ร่างกายเจก็ฟิตสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว สำหรับการย้ายทีมของชนาธิปครั้งนี้คาดว่าค่าตัวจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท เวียดนามกำชับต้องป้องกันแชมป์บอลซีเกมเล็งเพิ่มกฎอายุเกินสามคน หลังจากแพ้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยตกรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ชวดแชมป์อาเซียน ทำให้สุดสัปดาห์นี้สมาคมฟุตบอลเวียดนามเตรียมเรียกประชุมคณะผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดเป้าหมายหลักในปี สองพันยี่สิบสอง สื่อเวียดนามรายงานว่าที่ประชุมกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนในซีเกมที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพเดือนพฤษภาคมนี้ทั้งฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิง ที่เวียดนามคว้าเหรียญทองมาได้ในปี สองพันสิบเก้า จะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้แม้จะเป็นเป้าหมายที่สูงมากแต่เชื่อว่าโดยการเป็นเจ้าภาพก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สมเหตุสมผลและเป็นไปได้ สื่อเวียดนามรายงานเพิ่มว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามยังกำลังพิจารณาเพิ่มกฎให้แต่ละชาตินำผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสาม คน สอง หรือ สาม คน ลงแข่งขันในฟุตบอลชายในซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้ แฟนเวียดนามยกชนาธิปคือความภาคภูมิใจของชาวอาเซียนรอแข้งเวียดนามเฉิดฉายต่างแดน แฟนฟุตบอลทีมชาติเวียดนามเผยชนาธิปคือความภาคภูมิใจของอาเซียนลุ้นกวางไห่ประสบความสำเร็จในลีกต่างแดน หลังจากประธานสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรยืนยันชนาธิปสงกสินจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกสองฤดูกาลหลังสุด แฟนบอลเวียดนามได้แสดงความคิดเห็นถึงการย้ายทีมของนักเตะยอดเยี่ยม เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สามสมัยคนแรกในอาเซียนในเชิงบวกหลายประเด็น ชนาธิปคือความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน ชนาธิปสมควรได้รับไม่มีข้อกังขาสำหรับฝีเท้า แม้จะไม่ชอบทีมชาติไทยแต่ก็ชอบการเล่นของชนาธิป อย่างไรก็ตามยังมีแฟนบอลบางส่วนเข้ามาแสดงความเห็นถึงแข้งทีมชาติเวียดนามว่า เร็วๆนี้เหงียนกวางไฮจะตามไป แล้วเมสซี่เวียดนามจะไปอยู่ที่ไหน สำหรับผลงานของชนาธิปสงกสินในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามให้กับคอนซาโดเรซัปโปโล ยี่สิบสาม นัดทำเป็นหนึ่งประตูกับอีกหกแอสซิสต์ หลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซียสนใจคว้าตัวโค้ชซิโก้ไปคุมทีมแทนตังเชงโฮ กระแสข่าวที่สมาคมฟุตบอลมาเลเซียวางเป้าหมายที่จะนำโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือฮองอัญญาลายไปคุมทีมแทนตันเชงโฮที่ประกาศแยกทางไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดสื่อเวียดนามได้สอบถามไปยังโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่คุมทีมลุยศึกชิงถ้วยจักรพรรดิกวางจุง สองพันยี่สิบสอง โดยซิโก้ตอบว่า ผมรู้ข่าวนี้อยู่แล้ว สำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปัจจุบันมีสัญญาคุมทีมฮองยาลายอีกหนึ่งปี โดยโค้ชซิโก้วางเป้าหมายต้องการพาฮองยาลายคว้าแชมป์วีลีก สองพันยี่สิบสอง พร้อมพาทีมกลับมาลุยศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง ให้ได้